โอเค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 สกรีนเฉยสกรีนเฉย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรสกรีนเฉย โอ้ยโอ้โหน่าต่อยณเดชน์เฉยเลยอ่ะ โอ้ยต่อยณเดชน์เฉยเลยอ่ะไอ้ณเดชน์เข้าไปห้าม ไอ้ณเดชน์เข้าไปห้ามไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยดูไอ้ณเดชน์ดิดูไอ้ณเดชน์ก่อนดิ เฮ้ยดูไอ้ณเดชน์ดิ
โอเคนะนี่คือเรื่องนะ
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ตัดสินแล้วครับ ผมบอกเลยฮะ ช็อตแบบนี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องผู้ตัดสินนะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ของทั้งสองคน ใคร ใครอยากรู้ไปกอไลฟ์สดดูได้นะผมถ่ายทันด้วยมันเป็นเรื่องไม่ใช่เกี่ยวกับผู้ตัดสินนะ